หารชก
นักข่าวขยายมุมด้วยบอ
สกมสี่
ชกมสี่นะครับกับชกการแล้วก็ทางชกมสี่นะครับกับท่านรองวิรุธและก็ท่านผู้กำกับเชียงดาวนะครับท่านรองผู้กำกับนะครับก็ดำเนินการสืบสวนว่าจะมีการกลุ่มที่ลักลอบยาเสพติดจากชายแดนเข้ามาจากการสืบสวนร่วมกันแล้วก็ฝ่ายปกครองฝ่ายทหารตำรวจให้เขารวมกันแล้วก็ ซึ่งผู้ต้องหาก็เป็นตำรวจนะครับเป็นตำรวจตชด ทำหน้าที่เคยทำหน้าที่เรื่องยาเสพติดมาก่อนเชิญครับ
ถามได้เลยถามได้เลย
เชิญเลยเชิญถามได้เลยครับ
ถามถาม เดี๋ยวถ้าตอบได้จะให้จะตอบไหม
ของกลางที่เข้ามาแบบไหนครับแบบไปเอาจากชายแดนมาหรือว่าเอาของกลางที่จับได้แล้วมา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไปรับมาไปรับมาจากไอ้อีกทอดหนึ่งเขาลักษณะเป็นการรับจ้างขนอ๋อ สองพันใช่ไหม
สองพันเมื่อก่อนสั่งเนาะอืม
สองพันห้าร้อยตชดสามสิบสาม
อืม ตชดสามสิบสาม
เมื่อก่อน
นะครับอืม
เมื่อก่อนเคยเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้ว
ความเดือดร้อนอืม ก็ไปหลงผิดไปเนาะสันนะเออนะซึ่งก็สำนึกแล้วเรียบร้อยแล้วนะเออ
ท่านรองแล้วมีการขยาย
ตชดก็ประสานมานะครับทางตชดทางผู้บังคับบัญชาตชดคือไม่ใช่ความผิดหรือความบกพร่องของผู้บังคับบัญชาแต่ละหน่วยไม่ใช่นะครับเราก็ร่วมมือร่วมกันประสานกันโดยตลอดนะครับ
เหตุจูงใจ
เหตุจูงใจ
หนึ่ง ลูกมาก สองภรรยาเยอะ
ไม่มี
ด่าใครวะ
ค่าใช้จ่ายสูง
เขาค่าใช้จ่ายวางแผนค่าใช้จ่าย
โอเคถ้างั้น ถ้างั้น ท่านตชดไป
ครอบครัวพ่อแม่
ส่วนทรัพย์สินนี่เดี๋ยวมอบให้ปสเลย
เคยอยู่เคยอยู่
ของตชดนะ
เคยอยู่เคยอยู่ อืม
หมายว่าตอนที่โดนจับนี่เป็นตชดอยู่หรือไม่เป็น
อยู่อยู่อยู่เป็นอยู่
อ่า ตอนนี้ยังเป็นอยู่นะครับ ทางหาทางปปสเองทางตำรวจเองก็จะร่วมมือกัน
ที่ออกมานี่เขาจะเอาไปไปส่งที่ไหนหรือ
มาส่งในเมืองเชียงใหม่นะก็จะมีคนรับ
ครั้งที่สองอ่ะเขาบอกครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ได้ได้ค่าจ้างรับขนเท่าไหร่พี่
อ่าลองถามอ่ะ
มัด
อ๋อมัดละสองพันห้าร้อย
ต้นทางนี่เข้ามาจากไหนครับท่าน
มาจากทางเชียงดาว
อย่างง่ายๆถ้าจะน่าน่าจะส่งในน่าจะฮะ
การกลิ่นฮะการกลิ่น กระดาษคาร์บอนป้องกัน
ป้องกันกลิ่นห่อห่อ
เออ
กลิ่น
คาร์บอนป้องกันกลิ่น
น่าน่าจะส่ง
ห่อ
ป้องกัน
ส่ง
คาร์บอน
ชื้น
ส่งไม่ไกลถ้าส่งไกลส่งแบบแบบแบบที่แพ็คดีๆที่กันน้องกันน้ำเนี่ยมันไปในตัวเมืองเลย
ท่านแล้วเขาเอาซ่อน
นะเอาตัวเมืองเชียงใหม่เนาะ
ท่านครับสถานที่ซ่อนเขาซ่อนตรงจุดไหนของรถครับ
อ้าวซ่อนตรงไหนอ่ะท่านเรา
ใต้เบาะใต้เบาะ
ใต้เบาะ
ใต้เบาะแค่ช่องเก็บของ
ขยายผลไปตรวจยึดที่
ยึดจากบ้าน
ไอห่อโน้นใช่ที่จากบ้านใช่ไหมคุณ
ที่บ้าน ครับที่บ้าน
ห่อโน้นน่ะ
ที่บ้านก็เจออีก
จากบ้าน
สองพัน เมตรนะ
ไปค้น
โฉนด
ปืนนี่ไม่เจอที่ไหน สีเลย
ไม่แพ้ว่าข้างขา
ไม่รู้เหมือนกัน
ตกไปไหน
เยอะ
สีเหลือง